สวัสดีนะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้มาชมภารกิจนะครับผมของ วันนี้ขอนำเสนอพี่ใหญ่นะครับผม และอาจจะมีน้องกลางเข้ามา สักนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมพี่ใหญ่ ของเรานะครับผม กับทีมงานสามประสานนะครับผม การกำจัด เก็บวัชพืชนะครับผมเนาะ พี่ใหญ่ก็ ลงมือแล้วนะครับผม นกก็จะบินตามนะครับผมเนาะ อ่าเสียงนกน้ำนะครับผมอ่า เรียกเหมือนคนเลยนะครับผม วันนี้ชมพี่ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวสลับกับน้องกลางนะครับผม ขอพี่ใหญ่เป็นพระเอก อีกหนึ่งคลิปนะครับผม บริเวณข้างหน้าก็เป็นโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับผมเนาะ อากาศก็ไม่ร้อนสักเท่าไหร่นะครับผมพอดีมีเมฆนะครับผม ช่วยคลายร้อนไปได้ครับอากาศที่เย็นสบายนะครับผมบริเวณ หนองหานนะครับผม นี้ให้ชมภารกิจของพี่ใหญ่ยาวๆนะครับผมเนาะ ฟังเสียงนกไปด้วยนะครับผมเพราะว่านกก็หากินหนอนและแมลงที่อยู่ตามผักตบนั่นแหละครับผม ภาพอาจจะไกลหน่อยนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเนาะ ครับผมพี่ใหญ่ก็มีหน้าที่อ่าเรียกว่า กวาดก่อนนะครับผมเนาะก็คือ กวาด บัวนะครับผมเนาะหรือว่าวัชพืชที่อยู่ตาม หน้าดินนี่แหละครับผม เพื่อที่จะทำให้รากหลุดนะครับผมแล้วก็ พอหลังจากที่พี่ใหญ่ท่านแล้วก็จะมีน้องกลางนะครับผมเนาะ มาเก็บ ต่อนะครับผมแล้วก็จะมีน้องเล็กนะครับผม ตามขั้นตอนนะครับผมเนาะ ของแต่ละหน้าที่ของแต่ละ ของแต่ละบุคคลนะครับผมเนาะของแต่ละเครื่องมือที่มีนะครับผมเนาะ กับทีมงานสามประสานนะครับผม ก็ นี่โชคดีนะครับผมก็จะเห็นรถเสริมอีกนะครับผมสองคันนะครับผมเดี๋ยว กำลังจะเคลื่อนตัวไปนะครับผมภาพอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะครับผมก็ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมเนาะ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นรถ เก็บวัชพืชเหมือนกันนะครับผม ของทีมงานเทศบาลนครสกลนครนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาชมพี่ใหญ่กันต่อนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับอ่าไลฟ์นี้เออหรือคลิปนี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ของทีมงานสามประสานนะครับผมวันนี้ขอโชว์พี่ใหญ่หน่อยนะครับผมเพราะว่าน้องกลางกับน้องเล็กอาจจะอยู่ ไกลนะครับผม ก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายทอด ให้เพื่อนๆได้ชมได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหนุ่มสกลคนหนองหาน ลูกหลานพ่อผาแดง ด้วยใจที่ฮักแพง เบิ่งแยงคนอีสานบ้านเฮาขอบคุณมากสวัสดีครับผม